คลาสสิกมากครับผมเห็นมีแบบเป็นเม็ดเม็ดอ่ะหนึ่งสองสามสี่สี่เม็ดทั้งหน้าทั้งหลังเลยอ่ะเม็ดดำๆอ่ะคืออะไรอ่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ เป็นสลักยึดหน้าหลังเพื่อไม่ให้หลุดออกจากกัน
ตัวยึดสลักยึด อื
นะครับ
ม ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย
ครับ
ครูบานันตานี่ไม่เคย
ครูบานันตาวัดทุ่งม่านใต้นะครับ
รู้จักมาก่อนเลยอ่ะ
ครับ อันนี้แบบ
แล้วเขาคือต้นตำรับของการทำราหูกะลาแกะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้
อันนี้เป็นยันด้านหลัง
นี่ก็ครูบานันตาเหมือนกัน
ใช่ครับ ลงคาถา
โอ้ โหสวยมากคุณผู้ชม
ครับ
แพงไหมพี่แจ้อย่างนี้
ก็คู่หนึ่งถ้าสวยๆหลักแสนเกือบปลายๆแล้วครับ
อ๋อแต่จะไม่ได้แพงเท่าพ่อน้อย
หลักแสนกลางถึง ใช่ครับแต่ต้องเป็นไซส์เล็กพิเศษนะครับถ้าไซส์ใหญ่จะราคาอยู่หลักแสน
ครับ
2-3 แสนถึง500,000อะไรเงี้ยนะครับ
จำนวนเยอะไหมครับอย่างนี้
สร้างเมื่อก่อนผมเห็นบ่อยนะครับเมื่อก่อนผมเคยได้แบบคู่หนึ่งไม่แพง
อืม
6-7-8 พัน
อืม
อยู่ rate ประมาณนี้แต่ตอนหลังก็เริ่มหายากราคาเป็นแสนขึ้นหมดเลยถ้าจับคู่ได้นะครับ
อืม ครับ คือจะโด่งดังอยู่แล้วทางในภาคเหนือ
ใช่ทางภาคเหนือใช่ครับ อันนี้คือวิธีการทำด้านหลังนะฮะเหมือนการลงรักลงอะไรยังหมาดๆอยู่
ครับ อือหือ
นะครับแล้วก็ปิดทองเสร็จยังหมาดๆขั้นนึงก็ลงจานเลย
ครับ
นะฮะอันนี้พิมพ์เขาจะมีพิมพ์หัวจุกนะครับหัวเขาจะแหลมๆหน่อย
อ๋อครับครับครับ
นะครับ